สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะในคลิปแบบ Random นะกับหัวข้อที่ว่าวาสนาคุณนะคะจะได้รับความรักดีๆจากใคร อ่ะมาเรามาดูกันเลยก่อนอื่นนะคะแม่หมอขออนุญาตดูพื้นดวงความรักของพลังงานส่วนใหญ่ของชาว Random นี้หน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้าใครฟังแล้วค่อนข้างตรงฟังต่อนะจ๊ะใครไม่ตรงก็ฟังต่อได้จ้าถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิง มา แม่หมอขอ5ใบค่ะ พื้นดวงความรักของคุณนะคะเป็นประมาณไหน7เหรียญนะจ๊ะควีนถือเหรียญ8ดาบนะคะ The Hangman ว้าวสากไม้นะคะใต้สำรับเป็น5เหรียญคือต้องขอบอกเลยนะคะว่าพื้นดวงความรักของคุณนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากลำบากต่อการมีคู่มากๆเลยอันนี้ต้องขอพูดตรงๆเลยตาม หน้าไพ่ตามพลังงานที่เห็นนะคะเป็นคนอาจจะมีกรรมเล็กๆเกี่ยวกับด้านความรักที่มันเหมือนปิดกั้นไม่ให้ความรักเนี่ยนะคะ สว่างไสวอะไรแบบนี้ไปเป็นไปได้ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรอะไรเงี้ยบางคนเคยมีความรักมาแล้วก็เป็นอันจะต้องห่างกันมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามานะคะทำให้เป็นไปอย่างไม่ค่อยราบรื่นอยู่ๆก็ห่างกันไปอะไรเงี้ยบางคนรักทางไกลก็เป็นอยู่ๆความรักก็ดันห่างกันแบบ ห่างไปเลยอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเป็นรักทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะห่างกันไปโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ มีบางคนที่อาจจะไม่เคยมีคู่เลยอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าดวงชะตาทางด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเปิดอะไม่เปิดไม่อะไรเท่าไหร่มันทำให้คุณเหมือนแบบว่าไม่สว่างไสว ในเรื่องของความรักบางคนมีก็มีแล้วก็มานั่งคิดมากคิดหนักมีแล้วไม่ราบรื่นมีแล้วไม่มีความสุขอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้เจอรักที่มันสมหวังอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะสำหรับชาว Random เนี่ยให้หมั่นทำบุญเปิดทางเกี่ยวกับด้านความรักเยอะๆแล้วกันนะคะทำบุญด้วยของหอมดอกไม้นะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะที่คอยเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเกี่ยวกับความรักอยู่อะไรอย่างนี้นะคะก็จะทำให้หมั่นทำได้เรื่อยๆนะคะก็อาจจะทำให้ดวงทางด้านความรักของคุณได้เปิดแล้วก็สว่างไสวขึ้นได้ค่ะ คือแล้วแบบว่าดูๆแล้วคู่ก็ ถ้ามีเนื้อคู่จะเป็นคู่ที่เจอกันช้าช้ามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะค่อนข้างปิดดวงความรักค่อนข้างอันนั้นนี่ก็คือพื้นดวงความรักของคุณนะคะถ้าใครตรงนะคะฟังแล้วค่อนข้างตรงไปต่อนะถ้าใครไม่ตรงนะคะก็ไม่เป็นไรอาจยังไม่ใช่พลังงานของเรานะคะก็ถือว่ามาฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วใครกันล่ะในเมื่อดวงความรักของเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วใครนะ ที่เขาจะเข้ามามอบความรักดีๆให้แก่เราแม่หมอก็ขออีก5ใบจ้า มีนะไอมีมันมีอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะเจอกันช้า นี่ไงเห็นไหม6ดาบเดินทางมาพบมาเจอกันนี่ค่ะ The Hermit โอเค ใต้สำรับนะคะเป็น6ไม้โอเคสำหรับคนคนนี้นะคะที่เขาจะเข้ามามอบความรักดีๆให้กับคุณแม่หมอว่าอายุมาก คุณอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าคุณเป็นชาวต่างชาติได้นะคะเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนที่ค่อนข้างดูสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเป็นคนมีความรู้ความสามารถเป็นครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างออกแนวติดๆนิดนึงโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะ เขาเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าดวงความรักของเขาเนี่ยก็คล้ายๆคุณเลยเป็นดวงที่ปิดกั้นเป็นดวงที่อาจจะไม่ค่อยแบบว่าราบรื่นทางด้านของความรักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เจอเนื้อคู่ช้าเนี่ยแหละค่ะเมื่อถึงเวลาที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะก็เป็นเวลาที่เหมาะสมเนาะที่คนทั้งคู่มาเจอกันต่างฝ่ายต่างแบบ เจอกันช้าอะไรเงี้ยรอกันต่อไปนะคุณก็จะได้เจอกับคนคนนี้นั่นเองนะคะคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างหัวโบราณอะไรอย่างนี้นี่เป็นคนที่ช้าๆใจเย็นหน่อยซึ่งถ้าคุณอยู่เขาคุณไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับความเกรี้ยวกราดนะคะเกี่ยวกับความใจร้อนเลยคนนี้เป็นทั้งเป็นผู้ใหญ่ทั้งใจเย็นนะคะเป็นที่พึ่งได้แล้วที่สำคัญนะคะเป็นคนที่ หาเงินเก่งนะคะทำงานเก่งนั่นเองค่ะถ้าคุณและเขาอยู่ด้วยกันจะเป็นคู่เหมือนแบบว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขเนาะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกเป็นคน ดูเงียบๆนะคะดูเงียบๆดูสุขุมอบอุ่นดูอบอุ่นใบหน้าอาจจะใจดีอะไรอย่างนี้นี่เป็นคนหน้าตาดูใจดีใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยดีตั้งแต่ภายนอกมาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ผิวก็อาจจะออกแนว ไม่ขาวมากแต่อาจจะออกดำแดงอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะ เป็นคนเรียบๆค่ะเป็นคนเรียบๆหุ่นก็อาจจะออกแนวสันทัดนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณมาถามถึงผู้ชายนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างร่ำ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 เป็นคนที่ค่อนข้างร่ำร่ำอะไรอย่างนี้นิดนึง ไม่ผอมเกินไปไม่อ้วนเกินไปถ้าคุณมาถามถึงผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ก็ อาจจะออกเพรียวๆเนาะเพรียวๆผอมๆอะไรแบบนี้นิดนึงถ้าเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะผิวออกแนว อมชมพูขาวอมชมพูอะไรอย่างนี้นิดนึงไม่ขาวสว่างไม่ขาวมากอะไรเงี้ยแต่เป็นขาวแบบอมแดงอมชมพูอะไรแบบนี้นิดนึงค่ะก็ค่อนข้างดูดีในแบบฉบับของเขานะคะดูดีระดับหนึ่งอะไรเงี้ยหน้าตาก็อย่างที่บอกไปนะคะดูใจดีไม่ว่าคุณมาถามถึงผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะคนคนนั้นก็จะดูหน้าตาใจดีดูหน้าตาใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่คนที่ เฟียสไม่ใช่คนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกเปรี้ยวอ่ะไม่ใช่คนเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่แบบว่าดูเรียบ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  เรียบเรียบแต่มีอะไรนึกออกมาเรียบเรียบแต่มีอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับใครคนนั้นนะคะที่จะเข้ามามอบความรักดีๆให้แก่คุณค่ะ